สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนูยูเคนะคะ ณ ขณะนี้ชำนั่งอยู่บนรถเมล์สาย 483 นะคะ วันนี้เนี่ยก็คือว่าจะไปที่ร้าน Home Bargain ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Home Bargain เนี่ยก็จะเป็นร้านขายของซุปเปอร์มาร์เก็ตราคาถูกนะคะ ของใช้ในบ้านคำว่า Home เนี่ยก็คือบ้านใช่ไหมล่ะคะ Bargain เนี่ยก็คือ ของถูกนะคะ ของ bargain เพื่อนๆ เพราะว่ามันถูกมากแล้วมันมีของแบบว่าเหมาะสำหรับแม่บ้านอย่างเราเนี่ยนะคะ ใครที่แบบว่า เป็นคนที่มีหน้าที่ซื้อของเข้าบ้านเพื่อนๆ ของใช้เบ็ดเตล็ดนู่นนี่นั่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในบ้าน ฉันว่าก็มันมีให้เลือกมากกว่า pound shop นะเพื่อนๆค่ะ เอาเป็นว่าเนี่ยแต่ละ choice ของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าชำชอบแล้วก็แนะนำ Home Bargain เนี่ยคือหนึ่งในร้านนะคะ ที่คนไทยที่จะมาอังกฤษเนี่ยก็ นะถ้าคุณรู้ไว้ ก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น warehouse ขนาดใหญ่เลยนะคะชำจับ GPS มาที่นี่ อันนี้ ค่อนข้างใหญ่นะคะ มี หลาย บริษัทด้วยกันนะคะ ขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอันนี้ นะมี tool มี timber นะคะ มีไม้ มี หลังคานะคะ roofing Plumbing นะคะ เครื่องปั๊มน้ำก็มีนะคะ ห้องครัวห้องน้ำนะคะท่านผู้ชม ห่างจากบ้านชำนะคะ นั่งรถเมล์ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าขับรถมาเองเนี่ย ไม่ไกล ใกล้มากท่านผู้ชมค่ะ Two Station อันนี้ใช่ น่าจะใช่ มันมี Two Station ด้วย เพราะว่าเชฟทอมเคยพามา Selco Builder Warehouse เพื่อนๆเห็นแล้ว Home Bargain เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เหมือนเรามา ถ้าเป็นเมืองไทยอะไรแบบนี้ก็มา ตามย่านโกดังอ่ะเพื่อนๆนะคะ โกดังเก็บสินค้า warehouse อะไรแบบเนี้ย ขนาดใหญ่เห็นไหมคะ ป้ายล่าง Home Bargain เอาค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเกร็ดความรู้นะคะ ให้นิดนึงว่า Home Bargain นะเพื่อนๆที่สาวๆใน UK ทุกคนหลายคนด้วยกันไม่ทุกคนหรอก จะต้องรู้จักนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วสาขาแรกเนี่ยเขาเปิดที่ลิเวอร์พูลค่ะนะคะ เจ้าของ Home Bargain เนี่ยนะคะเขาชื่อว่าคุณ Tom Morris ค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ เขาเปิด Home Bargain นะตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1976 ปัจจุบันนะเพื่อนๆธุรกิจนี้เนี่ย3 generation แล้วนะคะ อยู่ใน generation รุ่นหลานเขาแล้วนะคะ เราก็ถือว่าคนคนนี้เนี่ยทำธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เป็น billionaire คนหนึ่งของอังกฤษเลยท่านผู้ชมค่ะ โดยการขายผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านเนี่ยราคาถูกนะคะ อีปี 1976 เนี่ยที่คุณทอมเขาเปิด Home Bargain ทำธุรกิจตัวเนี้ย อายุแค่เพียง 21 ปีเท่านั้นเพื่อนๆค่ะคิดดูสิ เด็กอายุแค่เพียง 21 ปี โอ้โหทำธุรกิจ จนแบบว่านะคะ มีมากกว่า 500 สาขาทั่วสหราชอาณาจักรในปัจจุบันเนี่ย คือสุดยอดมากนะคะ อ่ะ ทีนี้เราทราบที่มาที่ไปของ Home Bargain กันแล้วท่านผู้ชมว่าใครเป็นเจ้าของอะไรยังไง โดยทีนี้ขออนุญาตพาทุกท่าน เข้ากันไปที่ Home Bargain ดีกว่านะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆมาสหมักผม ราคาอยู่ที่ 1 ปอนด์กับอีก 99 เพนนีนะคะ ก็ประมาณ 80 บาทนะคะเพื่อนๆนี่ ถูกมากค่ะ เห็นไหมคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ข้างๆกันสเปรย์ฉีดผมก็เริ่มต้นตั้งแต่ 99p 40 บาทนะคะ นี่ก็ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ มาสหมักผม กานิเย่ก็มีนะคะ ดูนี่ผลิตภัณฑ์ยาสระผม ครีมนวดผมเพื่อนๆค่ะ นะคะ ราคาตามที่เห็นเอา 42 คูณเข้าไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะได้เป็นเงินไทยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่แพง ดูนี่ประมาณขวดละ100เองเพื่อนๆ นะคะ ขวดเบลเลอร์เลย 750 มิลนะคะ เออ700 มิลค่ะ 700 มิลนะคะ ก็ประมาณขวดละ100เอง นี่แชมได้ โฟมอาบน้ำนะคะ ราคาอยู่ที่ 1 ปอนด์กับอีก 29 เพนนีอุ้ยสบู่นี้ถูกมากแม่เจ้า ประมาณ 20 บาทเพื่อนๆ อันนี้ใช้ดีนะคะ เป็นสบู่เก่านะใช้ดี confirm ค่ะ ล้างหน้าล้างตัวนะคะ ล้างทุกอย่าง ยาสีฟันก็ถูกค่ะนะคะ ดูสิ 99p เองนะคะที่นี่ ไหมขัดฟันค่ะ ไหมขัดฟัน มีมากมายหลากหลายยี่ห้อให้เลือกสรร สเปรย์ฉีดผมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถูกมา ก ถูกมาก
อันนี้อยู่ที่ 120บาทนะคะ
ตกอยู่แค่ขวดละประมาณ 120 บาท โอ้ ครีมค่ะ ครีมผิวขาว ผิวเด้ง ผิวนุ่ม ผิวนวล ผิวขาวไม่มีนะคะ ผิวนวล อันนี้เป็น
80 บาท นีเวีย
ล้างหน้าค่ะ 80 บาท ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ สำหรับคนที่ชอบปลูกพืชปลูกผักกำจัดแมลงนะคะ หรือว่าจะวางยาผัวก็มีขายนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับพวกชาวสวนชาวไร่นะคะ หรือว่าจะเป็นสาว hobby อยากปลูกพืชปลูกผักนะคะ ปลูกสมุนไพรไว้กินไว้ขายก็มีค่ะ โซลาร์เซลล์นะคะ ก็มีสำหรับตกแต่งนะคะ กลางค่ำกลางคืนในสวนในหลังบ้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ ประหยัดฟงประหยัดไฟโดยการซื้อโซลาร์เซลล์ราคาก็ประมาณแค่1ปอนด์ก็อีก 49 เพนนีเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินกันต่อค่ะ โอ้ เดินกันเรื่อยๆกันท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณที่ขายพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะ ในครัวเรือนค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานดูผู้ชายคนนี้สิคะ คุณพ่อบ้านแสนดี โอ้ยพ่อบ้านอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าผู้ชายที่นี่ชอบมาซื้อของใช้เข้าบ้านกันเองกันท่านผู้ชมค่ะ แฟบฟับผงซักฟองผงซักฟอก มีหมดค่ะของใช้เบ็ดเตล็ด ไปสรรหากันได้ที่ Home Bargain นะจ๊ะ ขนมจ้ะขนมขนมขบเคี้ยวขนมถุงขนมก๊อบแก๊บขนมกอบแก็บนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ Home Bargain เขาก็มีขายราคาถูกค่ะ กินเข้าไปให้พุงอืดกินเสร็จแล้วก็ขี้ใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ก็ต้องกระดาษทิชชู่สิคะเขาก็มีขายค่ะอยู่ตรงกันข้ามกับ ชั้นวางขนมเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเรียกว่าทันสมัยแล้วก็ตรงคอนเซปต์สุดๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าไปแล้วเดี๋ยวดิฉันขอเลือกขนมก่อนนะคะ มันมีหลายถุงมาก มันมีหลายยี่ห้อหลายแบบหลายสไตล์ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกขนมชนิดไหนซื้อกลับบ้านดีนะคะ โอ้แม่เจ้า ช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันเลือกหน่อย ขนมอะไรดี โอ้ มันฝรั่งทอดดีกว่าซื้อกลับบ้านค่ะ ถุงหนึ่งนี่ไม่ถึง 40 บาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้อะไร cashew nut ค่ะ cashew nut หรือว่ามะม่วงหิมพานต์ถูกถูกถุงละ 75 เพนนีเท่านั้นซื้อ 3 ถุงแค่ 1 ปอนด์ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องครัวค่ะนะคะ ของครัวของใช้นะคะ มีขายทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ คุณภาพก็ตามแต่สำหรับ Home Bargain สำหรับคนที่ชอบถักไหมพรมถักหมวก ถักกระเป๋า ถักเสื้อในกางเกงในไหมพรมก็มีขายนะคะ มัดละ 99 เพนนีเองค่ะ ปลากระป๋องจับปลากระป๋องมุมนี้สำหรับคนที่ชอบกินอาหารกระป๋องนะคะท่านผู้ชมค่ะฮอทดงฮอทดอกนะคะสามแม่ครัวไม่มีขายค่ะของหมักของดองอันนี้เป็นไข่ดองนะคะสำหรับ vinegar อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กะทินะคะกะทิกระป๋องนี่ coconut milk ค่ะผลิตภัณฑ์จากเมืองไทย Product from Thailand นะคะ Thailand Land of Smile นะคะอาหารแมวก็มีขายค่ะเฟลิกนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวเหมียว อู้ไข่นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะถูกค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ Home Bargain ค่ะ จากการที่ได้ไป Home Bargain มาหลายสาขานะคะ ด้วยประสบการณ์ แชมจะบอกว่า แต่ละสาขาไม่เหมือนกันนะคะสำหรับสาขานี้เนี่ยที่เซาโฮเนี่ย ไม่ผ่านค่ะนะคะ เราว่าที่ Hounslow นะคะที่ย่านที่แชมอยู่เก่าไอซ์เวิร์ดอะ Hounslow คือสาขาที่ใกล้ที่สุดแล้วเราว่าของมันเยอะกว่าที่นี่นะคะ อย่างที่นี่เนี่ยขนาดเห็นว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ warehouse ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ดูใหญ่นะคะ แต่ว่าของน้อยกว่าที่ Hounslow Hounslow เนี่ยของจะเยอะมากเพื่อนๆ เราก็จะมีไอ้ตรงที่มันเป็นตู้แช่นะคะ ตู้แช่น้ำตู้แช่กาแฟเย็นนะคะ ของ dessert อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ของแช่แข็งแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเพื่อนๆค่ะ สาขานี้ที่เนี้ยไม่มีแต่ก็คือโอเค ราคาครบได้ค่ะที่ Home Bargain โอเคเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรให้ช็อปแล้วตรงเนี้ยมันมีแต่พวก อุปกรณ์ก่อสร้างนู่นนี่นั่น Screwfix นะคะ เออ ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วจริง ๆ แต่เราชอบบรรยากาศตรงนั้นมันจะเป็นแม่น้ำเพื่อนๆ มันจะเป็นคลองนะ เดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนๆเดินไปดู ก่อนกลับบ้าน ล่องลอย คอยความรักนานมานะ คอยน้ำค้างกรุณา แต่ว่าน้ำสกปรกมากเลย แต่ชอบบรรยากาศอะเพื่อนๆค่ะ ดูหงส์สิ ตรงนั้นเป็นทางรถไฟ แล้วตรงนี้เป็น คลองเล็กๆนะคะ ให้คนได้เดินออกกำลังกาย เดี๋ยวกลับบ้านละ ไอ้ no ไอ้ no เยอะมากเลย no no ก็จะเป็นวิดีโอ โอ้ย I'm gonna finish my review this from Home Bargain มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งถึงบ้าน ออกไปนะคะ เมื่อเช้าตอนที่เขาเปิดพอดี ก็นี่ค่ะแชมใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ 15 ปอนด์นะคะ เพื่อนๆก็เอา 42 บาทคูณเข้าไป เราได้หวีมานะคะ หวีนี้ตกอยู่ที่ประมาณ 80 บาทเพื่อนๆ เขาบอกว่ามันทำให้ผมพันกันนะคะ หวีง่ายไม่รู้ว่าใช้ดีเปล่า แต่ก็ไม่แพงซื้อมาลองดู แล้วก็ได้นี่มาเพื่อนๆ ขนมปังนะคะ 40 กว่าบาทค่ะ 42 บาท 1 ปอนด์ ตอนนี้เงินปอนด์ขึ้น แล้วก็ kitchen foil นะคะ kitchen foil นี่ค่ะเป็น hair mask นะคะ อันนี้อยู่ที่ปอนด์99เพนนีเพื่อนๆ แล้วก็ ขนมกับกรอบๆค่ะมันฝรั่งทอดกรอบ มาจากเวลส์นะคะ นี่ธงชาติของเวลส์ Dragon แล้วก็มีไข่ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ก็2อันอยู่ที่1ปอนด์50เพนนีค่ะ ตัวนี้นะชอบใช้แล้วมันจะเป็นเนื้อครีมเพื่อนๆ เนื้อครีมแบบเนี้ยใช้ทำความสะอาดเตา คือแบบว่านิ่งเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็น shower gel นะคะ foaming shower gel ก็เวลาอาบน้ำก็บีบนิดหน่อยนะคะ มันจะออกมาเป็นโฟมนะ สะดวกสบาย ใช้ได้ถึง 35 ครั้งนะคะ กับขวดนี้อยู่ที่ 1 ปอนด์นิดๆเพื่อนๆ1ปอนด์กับอีก 29 เพนนีนะคะเราได้อะไรมาอีกเนาะเราได้นี่มาที่ดูแลผลิตภัณฑ์เครื่องหนังนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องหนัง นี่ค่ะโฟมล้างหน้านะคะ 80 กว่าบาทนิดๆ2 ปอนด์นี่ก็เป็น Dental Floss นะคะ ก็ไหมขัดฟัน แล้วปกติเพื่อนๆเราจะใช้หวีอันนี้ ยี่ห้อเคนค่ะ จะเป็นหวีแบรนด์อังกฤษนะ ยี่ห้อเคนอันนี้ก็คือใช้ดีเหมือนกัน เห็นนะ สำหรับคนผมทำสีนะ จริงๆเราก็ดูแลนะ ครีมนวดเราก็ใส่ตลอดนู่นนี่นั่น เวลาเราสระผม แต่เนื่องด้วยผมเราทำสี หลายครั้งไง จริงๆแล้ว Virgin Hair คือดีสุด ต่อให้ดูแลแค่ไหนเพื่อนๆ chemical นะคะ อันเนี้ยดีสุด ยี่ห้อเคนดีกว่า ไอ้เจ้าตัวใหม่ที่ซื้อมาเห็นนะ ได้ยินเสียงคลากมา อันนี้เหรอ อ้ายโฆษณาชวนเชื่อ เคว้งทิ้ง